รอบนี้เรียบร้อยรอบนี้คนเลย อันนี้ไปกินก่อนคนเลย
เฮ็ดมัดโฮบกันแม่นบ่
เอ้ย
เอารถเขากะ ไปดึง ดึง ดึง ดึง
เออเดี๋ยวนี้ใครแน่ละบ่นี่
เนาะ
มันก็ได้การ
มาตรฐานอลีดอกอันนี้เจ้
มีแต่น้ำเต็มหัวแสลงเลย ขาดรถสร้าง
คักกันเลย
น้ำเต็มจ้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดีตอนเช้าทุกคน ออกไปหาลาดเช้าคือเก่ามื้อนี้กะหมานบ่หมานก็ไปทุกคนเลย ใจมันมักเฮ็ดจังได <laughs> ไผบ่อยากหมานเนาะ มันบ่ได้เด้คือวานนี่แหละ เจอหมูก็บ่ได้ยิงทนเลย อยู่ไกลโพดทนเลย คันอยู่ประมาณหม่อง20ปลายนี่น่าจะลองเบิ่งอยู่ อันนี้50กว่าเมตร ก็เลย ซ้ำสิไลมันนะก็เลยมื้อนี้แหละ ที่ไปนำเบิ่งหมู3โตวนั่นแหละคนนี้ ประมาณศอกปลายหมูเกือบ2ศอกนะ3โตวอย่างไล่หลังกัน ไป รอลุ้นกันเช้ามื้อนี้ทนเลยว่าสิหมานหยังแน่ เขาบ่หมานหยังก็เขายังมีอาหารอยู่ เจ้าเหลือม เต็มคาอยู่ ซ้ำสิกิน <laughs> ของฝาของต้น เขาแม่นบานกันตอนนั้นละ แต่ว่ารอบเนี้ยมาไกลแล้วเนี่ย ประมาณ 4-5 กิโลจากที่พักมานะ สิมาไกลเริ่มเบิ่งเทื่อพ่ออีก ขนาดมาวานเนี่ยมาไกลกับพ่อหมูแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้มาไกลจะที่พ่อยังบ่จักนะ ยอมเลยทุกคน แตกแต่แก็บอีกแล้ว หมดสันเรียบร้อยทุกคนเลย รอไปแล้วว่ากี่ตัว เครื่องมือบอดอำนวยให้ทุกคนเลย ถ้าเครื่องมืออำนวยให้กู ในหอนๆที่ได้เนี่ยก็แป๊ะ ยิงนกยิงเน็กไปตึ้มนะ ยิงแน่สีใหญ่แน่ละแป๊ะ รอบนี้เรียบร้อยรอบนี้คนเลย เรียบร้อยแล้ว ใส่ชีได้อยู่โอ้โห เหนื่อย เป็นได้บาทนี่ อันนี้ไปกินก่อนคนเลย เอาแต่ตัวใหญ่ไหนบ่ได้นี่ เอาตัวน้อยก่อน ฮะตัวน้อย คันนั้นตอน จัดไก่เห็นคันแตกนั่นนี่สิได้เลยคนบ่ซันได้สอง ไก่พอแตกซะแป๊ะ ใส่ไว้นี่เรียบร้อย ไป ตอนนี้ก็10 โมงแล้วคนจะหาเลาะๆโค้งกลับหาแคมป์อะไรไปเนี่ย ยันทีมงานถาเนี่ยบางเทื่อทีมงานในเมืองมื้อนี้ก็มันนะถ้าเขาบอกไก่เธอปีนแผนเมืองมื้อนี้ก็มีบางเทื่อก็มื้ออื่น ตัวที่สองเขาปิวเลยผมว่าบ่ถือ ฟงมันนี่แหละ มันดองบ่ ว่าดองไก่ไปนั่นบ่ พลาดแล้วตอนนี้พลาดแล้ว เหลียวเบิ่งเข้าว่าจนปิว หามนั่นแหละ ก็จะฟ่งมาพี่ ปัดนำมาซอกหาบ่เห็น สงสัยน่าจะบ่ถือคักตรงนี้ ปลาซื้อยามหมดแคบทุกคนเลยเหงาหนึ่ง มาหอกกับทางเบาไก่ก็มาเบิดแล้วทีมงานกับผม นอนเรียนกันสุรุ่ยสุร่ายอยู่ใครก็ได้ ในพานใหญ่คนนี้ เป็นได้
เอ้ยบ่ได้พ้อหยัง
มาน้องข่อยตั้งกี่ซวยเนาะเดี๋ยวมาซวยน้ำเจ้า
เป็นได้มานบ่
มานตึง
ยัง
กระลอก
โอ้โห อย่าหมูมัด
โอ้ที่แรกเอากระหอกซะก่อน หมูน่าจะเป็นมื้ออื่น
มื้ออื่นบ่
ขาเมื่อเด้ เอาแล้วก็เมื่อเลย
เออเอาแล้วแต่
<laughs> เอาแล้วก็เมื่อเลยมื้ออื่นนะทุกคนเลย <laughs> เพราะฝนตกเมื่อคืนทางมันยากอยู่ต่อจะคืนก่อน ว่าสันโอ้บ่ไหวบืนนี่อย่ารถเพมทางพูดกับน้ำเลิกแน่เขายังครึ่งบ่แพ้นั่นเอารถไปจุ่มที่น้ำเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเลย กินข้าวกินน้ำอิ่มบ่เลยติ กินข้าวกินน้ำของเขาก็ได้ จน 11 โมง 12 โมงแล้วพอดีข้าวเช้าเถอะเดี๋ยวยังกินเด้ เปิดโอ้ หล่นนก อาหารกินเท่านี้ละ หล่นนก ไก่หมาน สุกกระหอกแล้วจังกี้ไว้ หิวข้าวจนเส้น
บ่แม่นไปนอนหลับบ่ ฮะ
ย่างขาลอย หลับเนอะ
แม่นไปนอนหลับอยู่ในนี่บ่
ผู้ ขึ้นตะพูผู้
เออ
ไปนำมึงหมูหน่อยมันบ่เห็น ปีนคืนแล้ว ปีนกลับคืนผิวเก่าหัว โอ้เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำอิ่มทนเลย เบากันใหม่อีกแล้วเมื่อทุกคนอะไรก็ได้เมื่อเบาไก่ไปกินฮอนเมียแหงเลย <laughs> เขาไม่ป่ามันเด้ เก็บเครื่องเก็บของแล้วพูเอาก้อนหมูเลยเพิ่นใด <laughs> เอาไก่นี่ เขาไม่ป่ามันเด้เมียหากันมาอยู่น้ำใหม่ <laughs> อย่าเมื่อไว้แน่
เอามันถึงละ
ฮะ
ถึงละ
ถึงแล้ววะ เอาเมื่อกับเมื่อคนเลยแต่ทีมงานเราจะลงมาอีกมื้อนี้นะทีมงานกับพอดีแล้วจะเจอกันที่แถวทางพอแล้ว ทีมงานจะมากับมาสวยโพดคนเลยเราจะได้เดินทางกลับแล้วเราก็น่าจะพ่อกันอยู่แถวห่วยใหญ่พอแล้วพอดีแล้วเขาหามรถขามซอยคนเลย ไปเก็บเพิ่มของกันมานี่ เกือบลืมคนเลย ของแซ่บที่นี่ใดนี่ บ่ไก่ก็บ่อยากได้ของแซ่บก็ อ้าวกินผู้เดียวเฮา
มาทำด้วยผู้เดียวเราเนี่ย
รอบนี้เฮาหมานผู้เดียวรอบนี้นะอันยะเลยไผก็บ่อยากได้นี่นะโอ้ย ไผเฮ็ดเพิ่นนี่ <laughs> ไผเฮ็ดเพิ่นแล้วนี่
เขาขำมากเนาะ
โอ้ย โศกสองสั้นโอ้ตัวนี้ยังเน่าเลยตัวนี้เลย
งาม
มันบ่ถึกไฟคัก พอดีเต็มธงเลย
โอ้โยเลยเนาะผู้เดียวป้าโธ่
โอ้
ได้พูดใหญ่ดอกอันนี้
พูดใหญ่แล้ว
ป้า ด้วยผู้เดียวเลย
นี่
ของยิงเอาแต่ต้มหมูบ่กินน้ำ
<laughs> โยเจ้าว่าจะได้ไม่ห้อยวะ
โอ้ย
เอาให้แล้วไม่ห้อยยังบ่เอาแต่ห้อยอยู่ ได้ไม่ห้อยแล้วคักแล้ววะ
เอาครั้งแรกครั้งแรกซะ
รอบหน้าสัตว์
อย่ามันรอบหน้ารอบนี้เอาไม่หอยรอบหน้าเอาตัวมัน
สงสัยไม่ห้อยใหญ่พ้นเนาะเสียบบ่เข้า
ไม่เอาใหญ่เสียบบ่เข้า มันเสียบยาก
<laughs> เต็มธงเลยคนนี้เก็บเครื่องของเรียบร้อยคนนี้
เรียบร้อยเดินทาง
เช็คเครื่องแล้วเนาะออกเดินทางบัดนี้ คนเฮาก็ได้มัดเรียบร้อยเลยโอ้ทางพุ่นก็ได้แห้งคิดฮอดเมียแห้งอันนั้นนะ มาเนาะเขาเธอเดียวนึงก็ซวยซ้ำเนาะบ่ได้เนื้อเมื่อแรงเมียบิดหูแล้วแหละ <laughs> ข่อยยังได้ข่อยได้ เต็มธงอะยะได้ข่อยได้
คันสิเอาตัวนั้น
<laughs> ไปเอาเดินทางคนเลย
นี่แหละ คันเพิ่นสิเอาตัวนั้นมาฝากเมียบัดยันเขาส่ง
<laughs>
บ่ได้
บ่ได้บ่ตอนนั้นนะ
โอ้ยบ่ได้ได้ผิดได้
<laughs> เอาตัวนี้ฝากเมียเขาส่งโลดบ่ว่าดอก
ผิดได้ผิดได้
นั่นอีกเนาะโอ้สะพอแล้วเราจะบ่เอาเนาะโอ้เรายันเมียส่ง <laughs> อ่ะเดินทางเฮาต่อไปนี้ ถือว่าเฮาหมานผู้เดียวทนมื้อนี้นะเทิงกระหอกเทิง งูทนเลยโอ้ว่าสิจัดเอาหมูแล้วสะดอกขาเมื่อหั่นดอก
ไฟเห็ดเพิ่นเนาะ
บ่ได้จ้อยคนนี้เอามื้อหน้ารอบหน้ายังมีคนนี้บ่ยอมท้อถอยนะ รถซิ่งสตาร์ทเครื่อง
เอาเลยนำไม่ใช่ เลย นำอยู่ในเบาะนี่เบาะ
น้ำในเบาะหั่น นั่งเลยเดี๋ยวน้ำแตกเนาะ ค้างดนแล้วจะน้ำแตกนั่งลงกัน <laughs> ไป
เอาขามว่าได้รถนี่ลิฟต์เลยนี่
มันสิลิบบนพุ่นบัดแต่มันบ่แห้ง
น้ำมาหลายนะเลย เฮารถไถมาตอนนั้นยังบ่หลายซำนี้ เอารถไถขามมานะ
ชื่อ
อยู่มันยานๆวันนี้ถ่วมพี่ ลิฟต์เลยเอารถไปจุ่มน้ำพอดีแล้วเมื่อบ่ได้อีกมัน <laughs> เนาะ เอาเดี๋ยวเครื่องขามก่อน
เอาเครื่องสาร
เครื่องขามแล้วจะหาวิธีขามคนนี้ สลิงกับบ่มีกับมันนี่
นี่ลิง
<laughs> สลิงจะเสือกไหมวะ บ่รอดบ่รอดทนในรอบนี้นะ ได้ใส่ เครื่องทุ่นแรง เพราะน้ำมันหลายโพดมันลิบ ไอชิมัดอันนี้เห็ดแพ มันคือไม่เหี้ยไม่ซอกแค่มันเบาเนาะ
ลายบ่
สองชิ้นก็พอแล้ว
นั่นเลยว่ะ
เนาะขอมาบักหลายนึงขอมาเครื่องน่ะ เอายาว
บ่ทำไปเอาอยู่บ้านผม
<laughs> โอ้บักไก่นึง ที่แท้อยู่มอนี่ก็มีบ่
เปียง
โอ้ยขอปุ๊
ตั้งเขานี่
ย่างไประดับ100 เมตร ซอกเครือน่ะ
อันนี้ว่าไปนอนบ่
<laughs> มารอบนี้เธอว่าเจอศึกหนักทุกคนเลย ได้ใส่เพบาทนี่ ขอแต่รถว่าจมน้ำก็พอดอก ไม่มีเงินซ่อมไม่อย่างดอก
เฮ้ย เห็นอยู่เงินในกระเป๋าเด้บักน้อย
<laughs>
ได้นี่
ถ้ามีเงินซ่อมแล้วก็จุ่มไปเลยเถอะดอก หลายอันนี้ใครรับประกันด้วยนี่ จักหัวจักหางใส่ยองงี้เลยบ่
เออไปแล้ว
ไปปะเลย เฮ้ยมาโฮบกันเหมือนบ่
เอ้ย
เอารถเขากลางนี่เนาะ
เออ ถือว่าเน้นหน้านะ
คันเฮาบ่มากับบ่จักทนเลยวิธีการลดขามน้ำแบบน้ำหลายๆนี่แหละคนเลย ที่อยากมาหาบ่ไก่มันท้าทายดีคนเลย มันหารายเสียเงินนะ <laughs> จุ่มลงน้ำก็เซ็ตเลย เสียเงินพ่อเมื่อก็บ่ได้อีก นี่ สิบ่
อืม
มัดไว้เอา
อืม เยี่ยม
สองเบื้องบ่ใส่นะ
ใช่ช่องแล้ว
อันนี้คืออยู่นั่นนี่นะ ให้พากับไปยกรถขามคือบางยาบนท่าเลยนะ เนาะ มัดเขาจะจับไม่ให้
เออโอเค เอา
ไปละไปละ
เขาหันเออประมาณนี้
พอดีตีรถเขาได้เนาะ
ก็ น้อยหนึ่งเออเยี่ยมอันนั้นละ
อือหือ ยาวพอกันละมาเป็นหอบเดียวได้บ่ไก่
เอาเดี๋ยวบ่
สองหอบบ่ได้ที่
นะมัดแบบนี้เลยนี่
เอาคักได้บ่ไก่เอ้ย ใหญ่เสียชื่อเสียงได้ ผู้เชี่ยวชาญในการขามน้ำนะ เจ็บดีได้
เอานะเอาของประทับก่อนเลยไหม
ได้แล้วเดี๋ยวได้แล้ว
เออ
เลยเอาเคลื่อนได้นี่ประทับ เจ้าเห็นได้นี่
เกิดดึกหมุนมันเฮา
มัดยองงี้เขา เร็ว ไปดึง ดึง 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 ดึงแล้วแม่
โอ้บ่ทำขึ้นได้สบายเลย
ดึงดึงดึง โอ้โห
โอ้ยสบายอันนี้ระดับนินจาเต่าขึ้นได้เลย
แล้ว
บ่ทำนี่จะคือดาราได้ เบิ่งไว้เบิ่งมาเนาะ จะคือนินจาเต่านี่ <laughs> แล้วปะเป็นได้เนาะ
ดึงเอารถไหลเลยเนี่ย
ปะเลย เนาะเนาะ
ว่าอย่าปานะ ลงหวยได้ไหน
เลยดึงอยู่ได้บัด โอ้ถือว่าผ่าน แล้วบ่ทำเลย
โยโยโยไหลเนี่ย
เอากำก่อน
เจ๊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 
มาได้บ่ทำเลย เอากำไปไว้ไล่แล้ว
เดินเดินเดินเลย
ไล่แล้วไล่แล้ว
ไปแล้ว
ไปกับพยานนะ
ไม่ได้ใส่
โอ้ยมันก็คักให้นี่แล้วนี่ฮะ
โอ้ หักไอ้นี่นี่
ขึ้นวิทย์แล้วทางไหน ขึ้นแล้วดึง
เดี๋ยวนี้ใครเนี่ยระบบนี่
เนาะ
มันก็ได้การเลยนะ
มาตรฐานอลีดอกอันนี้เจ้
เมื่อยเมื่อยเมื่อยคนเลย รถเฮาเที่ยวสุดท้ายจะจมน้ำบ่ถ่ายให้คนในเบิ่งซะละ เที่ยวสุดท้ายบ่ไกลเฮาแอพุ่นนะบ่ดึงบ่ดิ่งมันลิบเลยเซ้ยอยู่ <laughs> แล้วมันลิบลงลิบลงโอ้ย โอ้ จะขึ้นมาได้ ใช้เวลาดับ2 ชั่วโมง ไฟฟ้าเอามัดเครื่องก้อนเข้าไปได้ มีแต่น้ำเต็มหัวแสลงเลยขาด้านรถสร้าง
จุกคักกันเลย
น้ำจะจ้วกออกยานนี่ไม่เอา นั่นเอาน้ำมันเอาน้ำมันออกเบิดแล้วก็ติดได้แล้ว ถ้ามีน้ำมันแล้วอันนี้ผสมน้ำมันบ่ติดเลยเว้ย
แล้วไปแล้ว น้ำเฮาบ่
อืม อ๋อชัดจักเลยได้
น้ำปูดออกเริ่มยายนะ น้ำนะ <laughs> เจ็ดโดยแล้วหรือบอกไก่ ไผเห็ดเพิ่น
เดี๋ยวเห็นมืดกัน
เออเป่าออกหมด ติดมันทางออกหมดแล้วก็ติดได้ดอกมันสบายดอก เฮ็ด
ดึงออกกันนะ
ครุดยังมันน้ำยังอยู่นะ โอ้ แล้วจากปะรถเขาไว้นั่นเลย <laughs> ไม่ได้ปะรถปะนี่บ่ไกลเอ้ยนี่จูงไว้เจนี่
เนาะ
เออ ซ่อนน้ำเหล้าหันเมื่อ เครื่องเอามามัดใส่ก้นรถคอย
แล้ว
<laughs> น้ำยังมีเนาะเรียบร้อยทุกคนเลย อย่างใครแต่บ่าวถามรอบครอบถือหัวเทียนสุกเสริญมานำ บ่สันบ่ไกลได้หิมรถไว้นี่แท้ๆ
ดับล่ะ
โยมันเมื่อยแล้วบ่ไปเทื่อมันก็ดับเลย
ประเทศห้างอะนะ
ไปเดินทางทุกคนเลยฮอดบ้านบ้านนี้นะ <laughs>